ที่จริงปีที่แล้วมันเนี่ยนี่กอดอก อย่างนี้เต่งเนี่ย
ครับ
แต่ว่าเต่งอะสวยจริงเนี่ย
อ๋อ นี่ถ้าเจอรังใหญ่ได้เจอแบบนี้ก็ถือว่าโอเคเลยสวยเลยใช่ไหมครับ
เออ ถ้าเจอรังใหญ่มันจะมีแต่ตัวอย่างนี้
อ๋อ
ไอ้ไข่น้อยๆไม่มี
ครับ
มันจะว่ารู้เก่าเรามันอยู่ไหน
โมงครึ่ง
สองชั่วโมงครึ่งถึงจะได้ไข่เนี่ยเนาะ
ใช่ มาตั้งแต่เก้าโมงกว่า
มาครับเพื่อนๆวันนี้มาดูคุณยายกับน้อง ขุดไข่แมงมันกันนะครับมาดูกันว่าวันนี้จะเจอแมงมันไหมจะได้แมงมันเยอะไหมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
เนี่ยเอาหญ้านี้ออก เออ ขึ้นเอาก็สร้าง เรียกมาดูไปดู
เอ้ย
มีตัวไหม
ไม่มี ไม่มีอะไรอ่ะ
มีอยู่ต้องมีอยู่ แทน เบิกตรงนี้ ไปโน่นเนี้ย แต่มันอ่อนง่ายรากมันอะ
ครับ
ค่อยค้ำ อีกหน่อย เออทางนี้อีกหน่อย ค่อยๆสิไปเย็น
นี่ก็แบ่งกับยายคนละครึ่งเนี่ยเนาะได้แล้วอะ
ยายร้อยยายไปเก้าสิบให้หลานไปสิบบาท
<laughs>
ยายไม่ใช่บุหรี่สูบ
อ๋อ
ค่อยใจเย็น ดีรากอันนี้มันอ่อนเนาะ
ใช่ใช่รากข่อยมันอ่อนต้นข่อยมันอ่อน เจอตัวเหรอยาย
เจอแล้ว นี่น้องปวกนี่
อ๋อ อ๋อตัวน้อยๆเนี่ยเนาะ
คันนะ
อ๋อ
บางคนแพ้เลย
โอ้ ตัวไม่ใหญ่เนี่ยเนาะ
ไม่ใหญ่กันโอ้ยังคัน
อ๋อนี่นี่ แก่ไม้เอาไว้เนาะ
อืม
งั้นเดี๋ยวทางมันหาย
ใช่
โหตัวมันนิดเดียวเองเนาะยายเนาะ
นิดเดียวกัดคัน บางคนแพ้
บางที่ต้องใช้แรงเนาะต้องให้หลานช่วย
นั่นแหละ โอเค แค่ <laughs> ไม่ได้ง่าย
<laughs> มันต้องค่อยๆขุดไปเนาะ ไม่ไหวอย่างเงี้ย
เคยไปขุดกลางกลางทุ่งอ่ะ
ครับ
สองรังแต่รังน้อย
อ๋อ ไอ้รังนี้ก็เหมือนพอขุดเสร็จแล้วก็กบดินไว้เลี้ยงไว้
ไว้หน่อย
อ๋อกบไว้หน่อยๆเลี้ยงไว้ปีหน้าขุดใหม่เงี้ยเนาะได้ทุกปี
อย่างน้อยเจอ
อ๋อ
อย่างน้อยเจอตัวแล้วรอดตาย
แค่นั่งแล้วค่อยๆคุยไปได้ไหมนั่งคุยเอา
<laughs>
นั่งเล่นคุยไป เออเนี่ย
ไหนเจอแล้วรังเจอจริงด้วยนะปวกหรือมดไม่รู้นะยาย
หมด
มดอะครับ อุ้ยโทษ
แต่ไม่รู้ว่ารังมัน ใจหนีป่ะ
ลองลวงเลื่อนโพรงมัน
อืม พงไหมเนี่ย
โพรงใหญ่เลยนะ
อืมมั้ง
อ๋อ
ยังไม่รู้ว่าใหญ่ป่ะ
อ๋อตัวน่ะตัวมันเป็นแบบนี้เนาะโอ้ไข่เนี่ยเนาะ
ไข่ทราย อันนี้ไข่ทราย โน่โน่
แต่พี่
โน่โน่
อืมเต็มกระถางเอาแล้ว
เอาฮะพอไปที่แล้วจะฉี่
พวกเนี้ย
อืม เนี่ย
โอ้ไข่ใหญ่เนาะ
เบื่ออีนี่เนี่ย
นี่ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ต้องเป้ง
อ๋อนี่เป็ด
ไอ้นี่มันเป็นไข่ใส เฮ้ยมีไข่ใหญ่แล้วนะ
อ๋อ
มี
เออไข่ใหญ่อยู่ข้างบนนะเป็นนางแล้วนางกำลังสวยหนักดี
นางแล้ว
ใส่แว่นดิ
ใจสิ เดี๋ยวกิ่งไม้มันเห็น
มาครับเพื่อนๆตอนนี้คุณยายขุดมาใช้เวลาระยะเวลา มาประมาณสองชั่วโมงครึ่งตอนนี้เจอไข่แมงมันแล้วนะครับเจอไข่แม่เป้งด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงว่าคุณยายจะคุ้มค่าเหนื่อยวันนี้ไหมไปครับไปดูกันเลยตัวใหญ่
ไม่เคย
แล้วนี่ข้างล่างยังมีอีกไหมครับ
แค่นี้มันจะสุดอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อ
ไม่ใช่เหรอ เนี่ยมีแต่ไข่น้อย
อ๋อไข่มันน้อยเนาะ
อืม
สำหรับไข่ชุดแรกเจอแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับ แต่ว่าคุณยายบอกว่ายังน้อยไปนะครับอันนี้ยังไม่น่าใช่มันจะต้องมีรังอีก
ไม้ตามไม้เดี๋ยวมือ
เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะเจอรังใหญ่ของมดดินกันไหมนะครับตอนนี้ก็ หลานคุณยายก็กำลังขุดเข้าไปอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะเจอรังใหญ่กันไหม ไปครับไปดูกันเลย
ไม่รู้ ไม่รู้ ปวกเหรอ ปวกก็ ปวกก็หมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มดนี่ไง
อ๋อมดใช่ไหม
มันมันจะละเอียดเนี่ย
อ๋อขุยมันจะละเอียดอย่างเงี้ยเนาะยายเนาะ
ละเอียดยิบเลยลองจับดูสิเนี่ย
อ๋อ ครับอ๋อแล้ว
อย่างก็เราเอาไปล่อน
อ๋อไม่เหมือนปวกอะเนาะ
ปวกมันหยาบ
อ๋อปวกมันจะหยาบหน่อย
นี่นะแซมอยู่ช่วงนี้นะ มดอ่ะ ถ้าจะรังใหญ่กว่าแต่รังเนี่ย
อ้าวเอาละมีลุ้นแล้วเนาะยายเนาะ <laughs> ตอนนี้ขุดมาอีกสักพักหนึ่งนะครับคุณยายบอกว่าเจอขุยของมดดินแล้วนะครับก็ยายบอกว่าครั้งนี้ถ้าจะรังใหญ่เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะใหญ่จริงอย่างที่คุณยายบอกหรือเปล่าไปครับไปดูกันเลย
ไปกินกาแฟก่อน พรุ่งนี้โอ้สิ ให้รู้นะ ดูมีตัวป่ะ
เอาอะไรครับยาย
มาหาไปขายตัวออกไหม
อ๋อ
ไหนอะ ไม่มีอะข้างบนอะ นั่นแหละลองดูขุยนั่นแหละถ้ามีก็มีขุยเนี่ย ถ้าไม่มีก็คือ
มันอยู่ข้างล่าง
เท่านี้ นี่ จะเอาช่วงนี้ออก โอ้ย พูดไปข้างหลัง นู่นไปงูนน้ำหมดนั้นน่ะ นี่แหละ เออ ยังไง
เข้าไปข้าง
แทน ลองดิ
เข้าไปข้างในเลยครับ
มันไม่ใช่อ่ะ
เขาไม่ใช่อะครับ
มันไม่ใช่แค่นี้อ่ะ
ต้องมีอีกใช่ไหมยาย
ก็ว่านะ ก็ว่า
<laughs> มันน้อยจัดเนาะ
นี่เลย เอามีดก่อนก็ได้อ่ะ น่ะ อะไรเนี่ย มันไม่ใช่
อืม
ยังน้อยไปเนาะเนี่ยเนาะ
โอ้
มันน้อยมากเลยเนาะเงี้ยเนาะ
ปีที่แล้วยังได้เจ็ดขีด
<laughs>
แล้วมันเอาอีนี่มาให้เราดู เล่นๆก่อน
อ๋อ
แล้วไปเจอรังใหญ่อยู่ <laughs> ใช่ไง
โอ้ ย
ไปลองเข้าไปเล็กๆน้อยๆอ่ะ นั่นแหละแล้วเบอร์ลงเลย เก็บออกเลยนั่นน่ะ อย่าไปจก หานี่ วางน้ำแข็ง อมเพียง
<laughs>
ถ้าเจอใหญ่
มีรุ่นไหมยาย
ก็ยังว่าอยู่เนี่ย
อ่าลองเคาะใหม่มันมีโพรงอ่ะ
อ๋อ กวงกวงเนาะ
อืมเสียง
เสียงกวงกวงเนาะ
ดินมันหลวม เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหมน่ะ
อืม
เออ
เล็กที่จังเนาะ
โห
มีตัวเลย
น่ะ
อ๋อใช่ด้วยมีตัวจริงด้วย
โอ้ น่าจะรังใหญ่น่าดู
แต่
น่ะ แต่ถึงบอกนี่ตรงนี้
รังน่าจะใหญ่
<laughs> น่าจะใหญ่ใช่ไหม
ไม่รู้นะ
แบบเดาๆเลย
เออเดาเอา มันจะ
หลบก่อน
เบิกออกกว้างเลยอ่ะ เนี่ย มันต้องเบิกตั้งแต่เนี่ยเนี่ย ลงเข้ามาน่ะ บอกให้ดันออกไป มันก็ นี่คนอยู่นี่ อ้าว มันไม่ใช่อยู่ตรงไหน
<laughs>
แต่มันสวยใช่ไหมเนี่ย
ไข่สวยเนาะ
อืม เขาบอกกินก็สะเดานี่ขมเนี่ยนะสะเดาอย่างนี้ขมเลยเนี่ย
อ๋อแล้วเขาเอาไปทำอะไรกินได้มั้งครับยาย
ดอง
ดอง
หั่นหอมใส่แต่ทั้งเหนือก็กระเทียมมั้ง
ครับ
หนูเคยกินไหมอ่ะ
ไม่เคยไม่เคยเหมือนกัน <laughs> เคยกินแต่ไข่มดแดงครับ
เนี่ย หรืออยู่อำเภออะไรเนี่ย
อำเภอสูงเม่น
อ๋อ
อยู่แพร่
อยู่จริงๆอยู่สูงเม่นใช่ไหม
ครับ
นี่เคยไปอยู่ อ่ะ ยังจะไปแย่อีรูนี่เอ
<laughs> สงสัยไงยายมัน
อ ไอ้ห่า วกไปวกมามันก็เข้าอีรูนี้
<laughs> คนขุดบอกสงสัยมันต้องรูนี้นะยาย
หรือมันปุอีรูนี้ เนี่ยมันก็ไอ้นี่ออกเลยเนี่ย เออนะน่ะปุ๊เลยนะ เออสงสัยรังเก่าป่ะ
รังตัวอะไรไม่รู้
ไอ้ไหนอีรูนู้นน่ะลองอีรูนั้นรูเดียวถ้ามันมีก็คือจบ ระวัง ตอมจะทิ่มมือ
มาครับเดี๋ยวมาลุ้นกันตอนนี้คุณยายยังไม่มั่นใจว่าเราจะเจอไข่มดดิน อีกหรือไม่นะครับ เพราะว่าคุณยายบอกว่าแค่นี้มันยังไม่ใช่มันยังน้อยไปมันต้องมีอีกแต่ตอนนี้ก็กำลังลังเลว่ามันจะมี รังไข่ของมดดินเนี่ยอยู่ในดินอีกหรือไม่นะครับตอนนี้ก็กำลังขุดกันด้วยความยากลำบากเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะเจอไข่แมงมัน คุ้มค่าสำหรับการขุดในครั้งนี้ไหมไปครับไปดูกันเลย มีไหมยาย
ว่าเนี่ย
ยัง
เหินขึ้นแล้ว
อ๋อหนขึ้นแล้ว แล้วมันจะอยู่ข้างบนยายไม่อยู่ ข้างบนไม่มีใช่ไหมครับมันจะลงล่างเลยใช่ไหม
อืม ใครไปเอาได้ข้างในน่ะ
อ่า <laughs> ใช่
นู่น
เจอเลยใช่ไหม
ฮะ
<laughs> เฮ้ยนี่ไม่เจอใช่ไหมยายอ๋อไม่เจอ
ทำไมรังมันน้อยจัง สงสัยใกล้สูญพันธุ์
อยู่ในเลือกเกินนู่นน่ะ
อืม
กลางเลยนะ แต่ไม่รู้ขุดไปมันจะมีไหมน่ะ ตัวมันน้อยอ่ะนะ
ปกติต้องออกมาเป็นยวงอะ
อืม
พอกินไหมอะแค่เนี้ย
มันคาบไข่ออกมาแคน
มีไข่อะครับยาย
เดี๋ยวลองดูสักตั้งนะ
ตัวมันก็เยอะอ่ะ
หลานบอกลองดูสักตั้งหนึ่งยาย <laughs> เดี๋ยวพักก่อนหรือจะพักกินข้าวกันก่อน
เดี๋ยวขอไปสูบก่อน
เนี่ยมันมีไข่ทรายออกมาด้วยอ่ะแคน
โอเคเดี๋ยวลองอีก
ลองมึงก็ต้องนี่เลยเนี่ย เนี่ย ลายลงมาเนี่ย
ขุดไปขุดมาจะได้สักสามโลก็ได้นะยาย
หนูอยากให้ได้จัง
<laughs>
มันคาบไข่แต่ก็ตัวก็น้อยอ่ะ
อ๋อ
ไม่ค่อยมั่นใจสามมาสองสามวันเข้าเดือนสามมาได้สองวันไม่สามวัน
ครับ
อีนี่มันตั้งหลายวันแล้วอ่ะ
อืม
แล้วมันยังไม่มีปีกเนี่ย
ยังเป็นตัวอ่อนอยู่เลยเนาะ
เออ
ตัวอ่อนตัวเป้งอยู่เลยเนาะ
เป็นแป้งแล้วก็มีนี่กอดอก ที่จริงปีที่แล้วมันเนี่ยนี่กอดอก
อืมอืม อันนี้กอดอก
เออนี่กอดอกอีนี่เป้งมันเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
ปกติมันจะมีปีกแล้วใช่ไหมยาย
มีปีกแล้วสิเนี่ย
อ๋ออันนี้
ในปีกมันยังไม่มีเนี่ย
นี่ถือว่าก็ยังอ่อนอยู่ยังยังยังกำลังกินเลยใช่ไหมยาย
ยังอ่อน เออเนี่ย
อ๋อนี่กำลังกินเลย
อย่างนี้เต่งเนี่ย
ครับ
แต่ว่าเต่งอะสวยจริงเนี่ย
อ๋อ นี่ถ้าเจอรังใหญ่ได้เจอแบบนี้ก็ถือว่าโอเคเลยสวยเลยใช่ไหมครับ
เออ ถ้าเจอรังใหญ่มันจะมีแต่ตัวอย่างนี้
อ๋อครับ
ไอ้ไข่น้อยๆไม่มี
ครับ ไอ้อย่างแม่เป้งอย่างนี้ก็กินอร่อยเลยใช่ไหมครับยายเอา
อร่อย แต่ลูกสาวมันไม่ชอบกินชอบกินไข่ทรายไข่น้อย
อ๋อ แต่ก็มีตัวออกมาเรื่อยๆเนาะยายเนาะ
อืมแต่ตัวมันไม่มั่นใจไง มันน้อยจัดไง
อืมอืม
มันต้องไหลแต่มันเหตุที่ไหนมันมีไข่ออกมา
ครับ
แต่ที่ไม่มั่นใจก็คือว่ามันน้อยมันไม่ไหลเลยตัว
อ๋อ อ๋อใช่ตัวตัวมันไหล
ตัวมันไม่ไหลเละเละลงมาไง
มีไหมยายหรือว่าต้องลองดู
ก็ยังว่าอยู่เนี่ยมันไม่เคยเจออย่างนี้ไง ขุดขุดมา
อ๋อ ตอนนี้ก็กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอายังไงกันดีใช่ไหมครับ <laughs> จะคุ้มค่าขุดหรือเปล่าเงี้ยเนาะ
อืม เพราะมันมันไม่ไหว อืม นั่นแหละ เพราะอย่างนั้นแหละ
ก็พอได้กินเนาะถ้าได้แค่นี้ก็พอได้กินเนาะยายเนาะ
อืม แขนลองเอาทางนี้ดิแขนหน่อยน่ะ จับเบอร์สิ สงสัยวะ
ยังสงสัยอยู่เนาะ
สงสัยเนี่ยมันไม่เคย เนี่ยเออ ถ้ามันเอาตัวเข้าแล้วมันไม่ใช่อ่ะมันต้อง
อ๋อมันตัวมันต้องออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ มีมีแค่นั้นแหละค่ะ จริงๆของมันน่ะ ออกนะดูสิ
เข้าหมดเลย
เยอะไหม
ไม่มีตัว
ไม่มีละ มันก็ไม่ใช่ละ
ใช่ครับ
อืมคงจะใช่ เท่านี้แหละ
อ๋อ
อืม
มันเข้าหมดเลย
ไม่มีละ แค่เอาจอบออกแค่มันได้ไหม
ก็ใกล้จะถึงบทสรุปแล้วนะครับว่าวันนี้เราจะเจอไข่มดดินกันอีกหรือไม่นะครับตอนนี้คุณยายก็บอกว่ามันมีความหวังที่ค่อนข้างจะ น้อยนิดลงไปแล้วว่าเราจะเจอไหมเพราะว่าปกติเนี่ยมดดินถ้าขุดเข้าไปแล้วเจอมดดินมันต้องออกมาลุยๆๆๆพร้อมไข่ออกมาเลยแต่นี่มดมันสวนกลับขึ้นไปยายบอกว่าน่าจะไม่ใช่แล้วแล้วมันอยู่เข้าไปลึกพอมันอยู่เข้าไปลึกเนี่ยตอนเนี้ยเราไม่รู้ว่าเราจะขุดเข้าไปแล้วเราจะคุ้มค่าเหนื่อยหรือเปล่ามันอาจจะเป็นรังเล็กๆที่แบบ มีไข่อยู่น้อยมากแล้วเราจะต้องขุดเข้าไปค่อนข้างลึกมันอาจจะไม่คุ้มเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะได้หรือไม่ได้ตอนนี้อยู่ในช่วงที่คุณยายกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอายังไงดีไปครับเดี๋ยวไปดูกันต่อเลย ตัวมันก็ไหลออกมาเยอะอยู่ใช่ไหมครับ
อืม
แต่ก็ลึกเนาะ
ลึก ครึ่งเลยน่ะ
ข้าวก็ต้องออกครึ่งเลยใช่ไหมครับ นี่กำลังตัดสินใจกันอยู่ว่า
นั่นน่ะตัวมันเยอะอยู่
มัน ถ้าออกครึ่งนี่ดูน้องมือเริ่มสั่นละ <laughs> ถ้าจะขุดนี่ต้องพักกินข้าวก่อนทำมั่งเนี่ย
อืม
ใช่ไหมไม่ไหวแล้วน้องเดี๋ยวน้องจะเหนื่อย
เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่ อีกที ก็ขุดตั้งแต่ข้างบนลงมาก็
ต้อง
ไม่เท่าไหร่อ่ะ
อืม
เพราะมันต้องขุดง่าย มันไม่ง่ายอยู่แค่ไอ้นี่เนี่ยต้นไม้เนี่ยเนี่ยตรงนี้
ค่อยฟันออก
แต่ตัวมันก็เยอะนะ
อืม
ดูจากสายตานี่คือตัวเยอะเลยใช่ไหมครับยาย
เออตัวมันเยอะอยู่
อ๋อ ก็น่าขุดอยู่ใช่ไหมครับ
อืม แต่ไอ้ที่ท้อคือว่ามัน
มันลึก มัน
มันเข้าเยอะ ตัวนี้
ไหวอยู่แล้ว
ไหวใช่ไหม
อืม
อ่าหลานบอกไหวครับหลานบอกไหว
แล้ว
งั้นไปกินข้าวกันก่อนเนาะยายเนาะ
เออ
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่
เดี๋ยวอันนี้ไปแช่น้ำก่อน
มา
เดี๋ยวตัวมัน
มาเกินครึ่งทางแล้ว
เดี๋ยวกัด
<laughs> มาเกินครึ่งทางแล้วน้องบอก
ติดไข่ ล้างไม่ออก เอานี่ไว้นี่อ่ะ มีดเราเอาแขนถือนี่ไปสิ
เดี๋ยวชุดนี้เอาไปล้างก่อนเนาะยายเนาะอ่าชุดนี้ไปล้างก่อน
เออ อ่ะ
โอเค
นี่ไว้นี่
นี่ครับคุณผู้ชมขุ่นของฝุ่นขุยเนาะเขาเรียกขุยเนาะขุยของมดดิน
เออ ใช่ไหม
นะครับลักษณะ ละเอียดแบบนี้เลยใช่ไหมยาย นี่ครับ อ๋อนี่อยู่นี่เจอขุย
ใช่ไหมเนี่ย
นี่ตอนนี้เจอขุย
เนี่ย ขุยไม่ทั้งนั้นเลยเนี่ย
อืม
ไม่แน่ไม่แน่
<laughs> ไม่แน่นะครับ
เออ ขอก่อนขาแค่นั้นขาของมันอ่ะ หลบรากไม้โอยมา มาดักแล้ว ไปนั้น นั่น
อ๋อดัก
แต่ที่ที่ไหนเนี่ยตั้งสามสี่รังก็จริงๆอ่ะ
<laughs> มันขึ้นบนนะเนาะยายเนาะ
ยามไปเรื่อยๆเนี่ย
ตอนนี้นะครับเพื่อนๆคุณยายก็ขุดมาเป็นระยะเวลาก็เกือบครึ่งค่อนวันเข้าไปแล้วนะครับเราก็ เจอตัวเจอขุยแต่เราไม่เจอไข่ยังไม่เจอรังของไข่มดดินหรือไข่แมงมันนะครับจริงๆเราหมดความหวังไปหลายรอบแล้วนะครับคุณยายก็จะเลิกขุดไปหลายรอบแล้วแต่ว่า ขุดไปขุดมาก็ยังมีความหวังให้เราตอนนี้เจอตัวไหลลงมาค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า จะเจอไข่แมงมันหรือไข่มดดินหรือไม่เดี๋ยวไปดูกันครับ